นี่สวัสดีครับพี่ Quantum นะครับ วันนี้จะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่สร้างเป็นภาพฉายแบบนี้ แต่วิดีโอนี้เดี๋ยวจะ สร้างเป็น isometric แบบนี้นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราสร้างพื้นที่เปล่าๆตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ปรับ นี่ปรับเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือ ห้า นั่นเอง ห้า ห้า อันนี้นี่กดใช้แบบ isodraft ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราปรับไว้ก่อน ห้า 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 นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ isodraft ใครไม่มีก็ไปเปิดตรงนี้ขึ้นมา จะมี isometric drafting นะครับ ก็คลิกขึ้นมา กดเปิดใช้ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ละ เดี๋ยวเราค่อย copy ไป อันนี้สร้างในพื้นที่ว่างๆก่อน โอเค เริ่มสร้างเลยนะครับ ก็ใช้คำสั่ง line ปกติ นี้ visible line ซูมเข้าไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวสร้างกล่องให้ดูตรงนี้ก่อน จะได้ดูง่าย ใช้ไกด์ไลน์ ตรงนี้ไปทั้งหมด สี่สิบ ก็ดูระยะได้ตัวเลขที่มันขึ้น ขึ้นตรงนี้ สิบ กลับมาตรงนี้ ยี่สิบห้า ดูตัวเลขนะ ดูตัวเลขที่มันขึ้นตรงนี้นะครับ มันก็ลง กด อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ดนะครับ คือตัวนี้ อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ด เพื่อยกเลิกคำสั่ง จากนั้นกด Space Bar นี่ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้คำสั่ง เดิมก่อนหน้านะครับ ก็คือคำสั่ง line นั่นเอง ทีนี้ ทีนี้กล่อง ยี่สิบ กด เอฟ ห้า นะครับ กด เอฟ ห้า นี่ก็เลื่อนไปให้มันได้ ยี่สิบ นั้นก็กด เอฟ ห้า อีกให้มันเปลี่ยนแนวแกนนะครับ เอฟ ห้า นี่ให้มันเปลี่ยนแนวแกน ขึ้นไป สิบ มานี้ หนึ่งช่องใช่ไหมตรงนี้เนี่ย ห้า ใช่ไหม มี ห้า จากนั้นก็ขีดมานี่ โดยเราปิดไอ้ตัวนี้ก่อน Ortho Mode ปิดไฟมัน แล้วก็ไปคลิกตรงนั้นนะครับ กด อี เอส ซี กด Space Bar ลงมา กด เดี๋ยวเราจะสร้างเส้นนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม ช่องนะครับ กด เอฟ ห้า เพื่อให้มันเปลี่ยนแนวแกน นี่เป็นแนวนี้ สามช่องก็ สิบห้า นะครับ ก็ขึ้นบนหนึ่งช่อง กด เอฟ ห้า นะครับ ให้มันมาแนวนี้ สองช่องนะ เห็นนะ สองช่องตรงนี้ ดูดีๆนะครับ ดูแบบดีๆนะครับ สองช่อง กด เอฟ ห้า นะครับ แล้วก็สร้างเส้นปิด ตรงนี้ก็ กด อี เอส ซี ออกไป กด Space Bar นะครับ สร้างเป็นแนวนู้น ไม่ถนัดก็ กด เอฟ ห้า ให้มันเป็นแนวนู้นนะ ไปให้มันได้ระยะตรงกันตรงนี้ กด อี เอส ซี กด Space Bar อันนี้ขึ้นไป สิบห้า นะครับ ตามแบบ ก็ตรงนี้ สิบ มาตรงนี้ สิบห้า กลับมาตรงนี้ สิบ คร่าวๆไว้ตรงนี้ เดี๋ยวขอใช้เส้นจริงก่อนนะครับ จะได้วาดเลยนะครับนี้ ก็ค่อยๆไล่ดาบไปให้มันครบ โอเค เรียบร้อยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็คลิกนี่ คลิกเมาส์ทีหนึ่งบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ลากไป หรือจะคลิกขึ้นอย่างนี้ก็ได้ ได้หมดนะครับ จริงๆไอ้เส้นนี้เราไม่ต้องการ ก็ทิมทิ้งไม่ได้นะ Move นะครับ Move ตรงนี้ คลิก Move งั้นเลือกจุดไหนก็ได้ที่เป็นเป็นจุดที่เราจะอ้างอิงเนี่ย นี่เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน ก็มาไว้ ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอปิดเส้นไกด์ไลน์ไปปิดไฟไปนะ โอเค จริงๆคราวนี้จะบอกขนาดก็ได้นะครับ หรือถ้ามันบอกขนาดยากก็ปิด snap ก็ได้นะถ้ามันล็อกตรงนี้ นี่นะ ยี่สิบ นี่เราจะเห็นว่ามันไม่มีเส้นเราอาจจะสร้างเส้นหลอกมันขึ้นมา เนี่ยก็คือมีสร้างเส้นหลอกตรงนี้ขึ้นมา ชั่นใช้ตัว เอ่อตัวนี้ตัวอะไรตรงนี้ คลิกสองจุด จุดบนจุดล่างแล้วก็ลากออก คลิก เอาตัวเลขไปไว้ข้างในก็ได้ก็คลิกนะ อย่างนี้ โอเค ก็ นี่จะบอกตรงนี้ก็ได้นะว่ามันห้า ค่อยๆไล่ไปว่าตรงไหนยังไม่ได้บอกนะครับ โอเค มันจะประมาณนี้ เวลาปรับนะครับ ก็คือ ต้องดูตามแนวแกน เราอยากปรับเป็นแนวไหน เดี๋ยวสร้างเส้นเพิ่มขึ้นไป อันนี้มันแนวเดียวกันถูกไหม เราก็คลิกเนี่ย ให้มันเป็นสีเขียวนะ ถ้าลากเมาส์ไปฝั่งขวามันจะเป็นสีฟ้า สีเขียวก็คือแค่สัมผัสกับส่วนใดส่วนหนึ่งมันก็จะเลือกให้ เราพี่ต้องการให้มัน มาแนวนี้ เราก็ ไปที่ นะ นะครับ ไปที่ Dimension แล้วก็คลิก Oblique จากนั้น ก็คลิก นี่ คลิกเส้นให้มันเป็นแนวนี้ ก็จะขยับมาให้ครับ กด Space Bar อีกครั้งหนึ่ง อ๋อ ต้องเลือกเส้นกัน ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแนวเดียวกัน Dimension Oblique แล้วก็ คลิกตรงไหนก็ได้ แล้วก็ลากไปทางแนวนู้น ถ้าไม่ตรงล็อกก็ เดี๋ยวลองเปิดตรงนี้ก่อน โอเค เปิด Ortho Mode ช่วยนะครับ แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่ง มันก็จะไปตาม เมาส์เมื่อกี้ที่เราวางไว้ นี่พี่ต้องการให้มันตั้งขึ้นนะครับ นี่ก็คลิก กด เอฟ ห้า นี่ให้มันเป็นแนวตั้งขึ้น มันก็จะขยับตั้งขึ้นให้ ตรงนี้ อยากให้มันเป็นแนวนอนนะครับ กด เอฟ ห้า ให้เป็นแนวนอนนี้ นี่มันก็ขยับให้ สองอันสุดท้าย ไปที่ Dimension Oblique คลิกเข้ามาเป็นแนวนี้นะครับ ก็กด เอฟ ห้า ก่อน ก็ลากเมาส์ไปอย่างนี้ ก็จะปรับให้ โอเค ข้อนี้ จริง จริงๆ ข้อนี้คำสั่งเขาแค่ให้สร้างแค่ภาพฉายนะครับ เนี่ย สร้างแค่ภาพฉาย ไม่ต้องบอกขนาดนะครับ แต่อันนี้ทำเผื่อไว้ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปเลยนะครับ ว่าบอกขนาดอย่างไรนะครับ ต้องใช้คำสั่งอะไร แล้วก็มีการสร้าง Isometric ด้วย แล้วก็นี่มีการปรับว่าบอกขนาดยังไงด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ โอเค เวลาเซฟงานนะครับ ก็ไปที่ Layout นี่แก้ตรงนี้เนี่ยจากโมเดล จาก paper ตรงนี้เป็นโมเดลก่อน มันถึงจะจัดหน้ากระดาษได้นะครับ เมื่อจัดได้แล้วนะครับ ก็คลิกให้มัน paper อ่าคราวนี้มันก็จะได้แล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็ไป plot ตรงนี้นะครับ ที่รูปเครื่องปริ้น อันนี้จะทำเป็น พี ดี เอฟ หรือมา plot ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ปรับเป็น monochrome ซะนะครับ ให้มันเป็นสีขาวดำนะครับ ตรงนี้ก็ ดี ดับเบิลยู จี to พี ดี เอฟ อันนี้ full bleed ตรงนี้ เอ ซี preview ดูก็จะได้งานตรงนี้นะครับ ถ้ามันโอเคแล้วเราก็กดเซฟได้เลยครับ โอเค ก็เปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดโอเค อันนี้ก็เรียบร้อยไว้แล้วนะครับ เวลาพอดอย่าลืมว่าต้องค้างอยู่ที่หน้า Layout นะครับ จัดหน้ากระดาษให้ดี โอเคโอเค วิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ